เดี๋ยวไปไม่รู้กุนซือของตำรวจคือใครนะครับ มาวางแผนดึงผมกลับมาเองนะครับ ดึงผมกลับมาเองวันนี้ผมก็เลยแฉเลยนะครับ ว่าวันที่ผมไปให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับ วันนั้นมีผู้การอยู่ในห้องผู้กำกับอยู่ในห้องตำรวจอีก 2-3 คนพนักงานสอบสวนคนหนึ่งอีก 2-3 คนผมไม่รู้ว่าใครนะครับ ก็ได้มีการคุยกับผม แล้วก็บอกกับผมตรงๆเลยว่าต้องการให้ผมเนี่ยนะครับ มาให้การ นะครับ ว่าปอกับเบิร์ดที่มาปรึกษาผมเนี่ยไม่มีพิรุธ เขาบอกที่เรียกผมมาต้องการแค่นี้เอง ผมบอกเฮ้ยผมจะให้การอย่างนั้นได้ยังไงครับ ถ้าผมไม่ให้การอย่างนั้นนะเดี๋ยวคุณก็เอาคำให้การผมเนี่ยเอามาพูดกับสื่อว่าผมไปรับรองให้พวกนี้ นะครับผมก็บอกผมไม่ให้การอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ ผมก็ให้การได้แค่นะ ผมบอกเขาว่าผมให้การได้แค่ว่าเขามาปรึกษาผมแล้วก็พูดอย่างที่เขาออกสื่อจริงแค่นี้ แต่ไปลงรายละเอียดว่าพิรุธไม่มีพิรุธอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปรับรองใครผมทำไม่ได้ นะครับ ผมก็บอกไปอย่างนั้นอ่ะแล้วผมถาม ประชาชนทุกคนที่ติดตามข่าวที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ถามหน่อยครับว่ากุนซือนะไอ้ที่บอกว่ามีกุนซือต่างๆเนี่ยเทียบกับไอ้จอมบงการนะครับ ที่จะวาดให้คดีไปทางไหนเนี่ย อันไหนดูร้ายแรงกว่ากันนะครับ
พี่อาจครับขอหนึ่งคำถามมองยังไงบ้างครับที่ตอนนี้เองคุณแม่ออกมาสัมภาษณ์บอกว่าไม่ได้ให้ค่ากับหลักฐานใหม่
ผมไม่เคยให้ค่าคุณแม่อยู่แล้ว เพราะคุณแม่ไม่ได้เห็นแก่ลูกเลย ถ้าคนเห็นแก่ลูกเนี่ย คนที่เข้ามาช่วยคุณแม่เนี่ยในการหาความจริงว่าลูกตายเพราะอะไรนะครับ หรือ มีใครทำให้ลูกตายไหม คนเป็นแม่เขาไม่พูดแบบนี้หรอก ถ้าเป็นลูกผมอ่ะ ผมยิ่งต้องหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ผมอาจจะต้องไปเชิญผู้กำกับโจ้มาเลยนะเอามาสอบปากคำ5 คนบนเรือนะ ถ้าเป็นผมอ่ะเพราะว่าผมว่าผู้กำกับพวกเนี้ยถ้าเจอผู้กำกับโจ้สอบปากคำทุกคนอ่ะสารภาพหมดแหละ แต่นี่คือตำรวจไปเอื้อประโยชน์แล้วไปดูแลแซนยิ่งกว่าไข่ในหินนะครับเวลาสอบปากคำแซนไปดู อำนวยความสะดวกแม้กระทั่งคุณบอกว่าคุณคัดค้านการประกันตัวจำได้ไหมผมจำได้เลยพี่ๆสื่อมวลชนไปทำข่าวที่นนทบุรีตำรวจออกหมายจับปอโรเบิร์ตคัดค้านการประกันตัวไม่ให้ประกันตัวเด็ดขาด ไม่กี่วันให้ประกันตัวชั้นโรงพักคนละ200,000แล้วพูดทำแมวอะไร เป็นตำรวจยังไม่รักษาสัตว์
เขาเปิดรูปเก่าให้ดูหัวล้าน ผมจะขอเก็บ DNA เส้นผม เขาห่วงมากให้เหตุผลแล้วก็เลยเอารูปมาดูกัน เขาห่วงมาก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 
ผมนำเรียนอย่างนี้ว่า ข้อมูลเบื้องต้นจากคุณหมอให้ผมพูดหรือคุณหมอพูด
ท่านพูดก่อน
ครับ รอยข่วนที่แขน ตอนเนี้ย เกิดหลังจากวันเกิดเหตุ
ห้องอัด
ก็
คือตอนนี้บาดแผลที่เจอที่ตัวคุณจ๊อบเนี่ยอายุของบาดแผลเนี่ยประมาณ อายุของบาดแผลเนี่ยประมาณ 5-7 วันนะคะจะถามว่าเกิดขึ้นมาตอนไหนเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณนั้นค่ะ
จริงๆแล้วตำรวจที่ดีในประเทศไทยเนี่ยก็มีต้องบอกงี้นะตำรวจที่ดีในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะนะครับแต่สิ่งที่พวกคุณไปทำกันแบบนี้แหละฮะมันทำให้ประชาชนเองเนี่ยหมดความศรัทธาและหมดความเชื่อถือแล้วพอปลาเน่าตัวเดียวเนี่ยมันเน่าทั้งห้อง มันทำให้สังคมหรือประชาชนเนี่ยเกิดความเคลือบแคลงสงสัยในตัวของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วกลับมาทำแบบนี้ซะเอง นี่แหละฮะคือเป็นประเด็นที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมตอนนี้คดีไหน เป็นคดีปุ๊บทัวร์ลงตำรวจคดีนี้ปุ๊บทัวร์ลงตำรวจเพราะอะไรเพราะตำรวจประเภทแบบนี้เนี่ยแหละฮะมันเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วมันก็ยิ่งทำให้แบบวงการสีกากีเนี่ย ยิ่งกลายเป็นแบบนี้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะรู้หรืออาจจะไม่สนใจหรืออาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าในขณะนี้ชื่อเสียงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตกต่ำธรรมดาก็ตกต่ำอยู่แล้วชื่อเสียงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นติดลบมาตั้งนานแล้วพอหมดยุคของพลตำรวจจักรทิพย์ชัยจินดาปัญหาอะไรหลายอย่างที่ไม่เคลียร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยทำเรื่องราวให้เคลียร์เลยแต่ออกมาในรูปแบบของการปกปิดซ่อนเร้นหลายๆเรื่องกลับไปดูได้และนี่ก็คือประเด็นหลักข้อที่หนึ่งข้อสังเกตของผมว่าเพราะประชาชนไม่ไว้ใจสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผมไม่ใช่เรื่องธรรมดาสำหรับผมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าสังคมไทยและประชาชนไทยไม่เชื่อในกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำอย่างตำรวจแล้วประเทศนี้มันอยู่ต่อไปไม่ได้หรอกผมเชื่อว่าท่านผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียก็คงจะคิดเหมือนผมว่าคำพูดต่างๆที่พูดออกมาแม้กระทั่งคนระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาพูดก็ไม่มีอะไรน่าเชื่อถือ